กลับจากศึกสงคราม เข้าสู่แผ่นดินผาสิงห์ รู้สึกเบื่อเบื่อ เสร็จจากงานแล้วก็ต้องหาอะไรทำกันหน่อย
ไม่ว่า กูจะเจอใครก็แล้วแต่ ที่มันเป็นคนผาสิงห์นครกูจะตัดหัวมันทุกคน
ช้าก่อน สวยๆแบบนี้ ไม่ว่ายังไงวันนี้ ฉัน ต้องได้เธอเป็นเมีย
นี่จะบ้าหรือเปล่า เธอเนี่ยฉันไม่เคยเห็นหน้าค่าตามาก่อนทำไมมาพูดจาแบบนี้
ฉันดูอาการตอนเธอบาดเจ็บ ตระเวนหาคนช่วยเก็บเก็บ เอาใจรักษา
บ้าหรือเปล่านะฮะ
ตอนนั้นไม่มา แต่ตอนนี้พี่มาก็ยินดีรักษากัน ตบมาตบมาตบที่ตักนี้
พูดจาสิ ทำไม
ตบมาตบตรงนี้ที่ตักฉัน ตบมาตบตักนอนรักษากันจะพักสักเจ็ดวันหรือเจ็ดเดือนก็ตามใจ
นี่รู้จักหรือเปล่าเนี่ยฮะ
ตบมาตบมาตบที่ตักนี้ ตบมาตบตรงนี้ที่ตักฉัน
นี่มันอะไรกันเนี่ย
ตบมาตบตักนอนรักษากันจะพักสักเจ็ดวันหรือเจ็ดเดือนก็ตามใจไม่ยอมก็ไปเลย
โอ้ อยากได้ความรักเหรอ
โอ้โห ลุมกันเลยดีกว่าเขาแบบนี้ไอ้ดานก็ได้รู้กูเป็นเมียแล้วเดี๋ยวลงไปปั้มคนดู หนีไหนแฟนเธอ หนีไปไหนแล้ว
เฮ้ยหยุด เป็นผู้ชายซะเปล่าแต่กลับมาได้ปล้ำผู้หญิง
ไม่รู้ว่าหน้ามืดตามัวมาจากไหนนะพี่
ประทานโทษเธอคุณผู้หญิง ได้รับอันตรายตรงไหนหรือเปล่าครับ
เออฉันไม่เป็นอะไรค่ะแต่ว่าฉันต้องขอบคุณคุณมากๆเลยนะที่ ถ้าคุณไม่ได้มาช่วยฉันสองคนก็คงจะแย่
ไม่เป็นไรหรอกครับผมเป็นผู้ชายเห็นผู้หญิงได้รับอันตรายผมก็ต้องเข้าช่วยเป็นธรรมดาแต่บังเอิญว่าผมเนี่ย เดินทางมาไกลคุณก็สวยซะด้วย แต่จะขอแนะนำตัวให้รู้จักนะ จะแนะนำตัวให้รู้จัก
จ้ะ
ผมมีชื่อว่าวันลบครับ ผมมาจากภาสิงห์นคร มาจากภูพิงนครครับ
ถ้าอย่างนั้น ภูพิงนครเหรอ
ใช่แล้ว
อุ๊ยเมืองเนี้ย เรารู้ว่าอยู่ไกลมากๆแต่ลำพังตัวเราก็ไม่เคยไปถ้าเช่นนั้นหญิงจะขอแนะนำตัวหญิงเองวาริน อยู่แห่งแผ่นดินผาสิงห์นครจ้ะ
คนผาสิงห์เหรอปะโท
นี่ คุณเป็นบ้าหรือยังไงฮะเมื่อกี้ก็คุยกันดีๆแล้วทำไมอยู่ดีๆถึงมาตบหน้าฉันแบบนี้
พวกผาสิงห์นครเนี่ย เป็นบ้าหรือยังไง มาฉุดตัวแม่ของเราไป เธอรู้หรือไม่ ฉันวันลบคนนี้ตั้งใจอธิษฐาน ไม่ว่าจะเจอคนผาสิงห์นครเป็นใครก็แล้วแต่ จะเป็นหญิงหรือเป็นชาย เราก็จะฆ่าให้หมดทุกคน
จะฆ่าให้หมดทุกคนพูดไปได้ยังไงเนี่ยฮะ สงสัยผู้ชายคนนี้ สติคงไม่สมประกอบแน่ๆเลยพี่
จะขอเข็นฆ่า อาฆาต อีพวกสัญชาติคนชั่ว กูนี้ไม่เกรงคิดกลัวจะขอตัดหัวมึงนี้
ถึงแคว้นผาสิง เป็นหญิงก็สู้ ให้ท่านได้รู้ลวดลาย หุบปากของเธอแบบนี้เลยนะ
ไม่ดีสักแค่ไหน เราจะตัดหัวให้หมดทุกคน
ให้ท่านได้รู้ลวดลาย หัวใจของหญิง ไม่คิดเสียหายมาหวดลวดลายบ่งชี้
เพราะกูมีความแค้น ฝังจิต จะตาม
เป็นบ้าหรือยังไง
มาปิด บัญชี
ถ้าเกิดว่าคิดว่าตัวจริงเนี่ย แน่นะ อยากจะมาลองกับผู้หญิงอย่างฉันถ้าเช่นนั้น ถ้ากล้าก็เข้ามา
เป็นคนผาสิงเตรียมตัวตายได้เลย จะไปไหน
ไปตามหาความรัก ไม่รู้จะหาความรักที่ไหนเนี่ย
จะไปไหน
ช้าก่อนข้าเตี้ย มึงนามใด
กูมีว่าวันลบ
คารอยว่า มึงอยู่ณเมือง